ช่วงบ่ายๆนี่จ้ามากผมมองไม่เห็น เห็นแต่เงาๆนะครับ <laughs> ก็มีเพื่อนหลายคน เข้ามารับชมรับฟังกัน เดี๋ยวผมดูสถิตินิดนึงว่า ภาพรวมผลการแสดงแบบเรียลไทม์โอ้วันนี้มียอดเข้าชม หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายนะครับ ทั้งผ่านมาผ่านไป ก็ แต่ไม่มีว่าผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วน่าจะ สักประมาณ ก็ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ฮะ วันละไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากฮะที่ อุตส่าห์เข้ามารับชมรับฟังกัน ก็คิดว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กับ ภารกิจยางยืดคู่ใจให้วัยเก๋าฟิตกว่าเดิม ก็คือโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง younghappy นะครับ กับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะมิโนมก